เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้งานกันครับคันนี้เป็น Honda City นะครับ City ปี 2000 สวยๆเลย ขายแค่ 28,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานเลยนะครับ ตัวสีอาจจะมีริ้วรอยมีรอยบุบบ้างตามรูปนี่นะครับ แต่เครื่องเกียร์ดีครับ ปกติพร้อมใช้ ภายในยังสวย พร้อมใช้ครับ ภายในภายนอกมีริ้วรอยบ้าง แอร์เย็น เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ 28,000 บาท เอาไปขี่กันแดดกันฝน ไปจ่ายตลาด ไปทำงานตอนเช้าไม่ต้องกลัวเปียกฝนเข้าทำงาน สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าสภาพดีไม่ขาดเกียร์ออโต้ พิกัดดูรถอยู่นครปฐมครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ